Artifact Anvil โอเค ไม่แย่ นี่ไง ตัวเก่งอ่ะอารินี่ไง เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่สวย ตีโมไซล่า ไอเทมสมบูรณ์ที่วางไว้บนม้านั่งเป็น support anvil ชิ้นส่วนไอเทม4ชิ้น เอาเดเอาเดเขาได้ rune ไปเนี่ยแน่คนนี้ได้แบบตัวหลักไว้ก็จะรู้ไงว่าจะเล่น comp อะไร เรายังไม่รู้เลยยังไม่เป็น comp เลยอะดูดิ <laughs> อ่ะ sniper มาก่อนมา โอ้โห อ่ะ APHELIOS มา sniper รู้ละ เล่น sniper ดีกว่า ถ้าอย่างเงี้ย sniper เชื่อมจิต เชื่อมจิตแบบน้องไนท์อ่ะ ทรงดี ทรงดี ทรงดีปะแม่งทรงดีจัดเลยวะ ไง สูสี สูสี ก็ถือว่าสูสีนะ มาดิ mythic comp meta เหรอ comp meta comp meta ก็เป็นแค่ชื่อหรือเปล่า เจอ APHELIOS ผมเป็นไง เอาหมดอะนี่ไง นี่ไง meta เหรอ
Your spirit.
เอาหมด ยาโอ เฮ้ย จุ๊บทอง
Get in touch with your spiritual side.
No shadow without light.
Never a dull moment.
I'm Zoe. What's your name?
I'm Zoe what your name อุ้ย unit sniper ได้รับความเร็วโจมตี 15% ได้รับเคสลีนและคอกมอลหลังจาก unit sniper โจมตีรวมกันเป็นระยะทางทั้งหมด 1,200 ช่องจะได้รับ sniper focus 1 ชิ้น เป็นไง ไม่เล่น sniper ให้มันรู้ไปอย่างเงี้ย ตัวหน้าก็ไม่มีของ เฮ้ย ของขาด อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าของขาดนะฮะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าของขาด ตุ้ม ตุ้ม สูสีสูสีอุ้ย sniper แอชว่ะ sniper แอช ต้องมาแล้วได้เกาะด้วย เฮ้ย เฮ้ยอย่า ของผมแอชนะของผม เชียเต็งว่ะโอ้โหเราเหลือเลือด62เฮ้ยสวย
The greatest blessing.
ได้อยู่แหละได้อยู่แหละ ต้องไหวแหละ เออหูไหวก็แย่เลยสัตว์ ดูของเขาก่อน ดูของเขาแล้วไม่น่าไหวนะ เฮ้ยได้อยู่ เออ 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 เออเอาดิเอาดิ เฮ้ยขนาดเฟียยังไม่2ดาวเนี่ย เขาจะหาว่าโกงหรือเปล่าวะ
In darkness, we find ourselves.
Monsters are everywhere.
อันนี้จะรีตัวนะ รอบหน้าเราขึ้นเลเวล7เลยนะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว เจอคอมเมต้าว่ะดูมันตีดิ ใครจะเล่นกับมันนะ ดูมันตีดิ เหมือน M16 อะ เหมือนมันถือปืน M16 แหละ ไปเลเวลเลย จะลงวอร์เดนนะครับ
This is necessary.
ลงวอร์เดนไปก่อน มึงจะเก่งใช่ไหมตัวเนี้ย มึงจะเก่งใช่ไหม เออ เฮ้ยได้ Gold Collector แบบว่าฆ่าได้แล้วเงินตกอ่ะดีมากเลย ฮะ ทำให้ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม อาคเนเชียสโกลี่เอมเบม
Take it if you can.
โกลี่เอมเบมเอามาใส่ให้แอสได้นะ ถ้าเราไม่อยากเล่น เคทลีนในกรณีที่เราไม่อยากเล่นเคทลีนแล้ว โอ้ unit วอร์เดน ลดความเสียหายเมื่อเริ่มต้นต่อสู้เพิ่มเป็น 12% และตอนนี้ 20% ของความเสียหายที่ unit ที่ไม่ใช่วอร์เดนได้รับจะถูกแบ่งกระจายให้ unit วอร์เดน โหแผงหน้าวอร์เดนเลยอ่ะ ใช่แต่ผมว่าอันนี้ดี เอาวอร์เดนก่อน เพื่อที่จะ
Forget the past. It only clouds the future.
อันนี้ผมจะให้มันรีออกมาเป็น APHELIOS นะ
Live your journey or die in mine.
เรายังไม่เจออาโมมูเลยวะ อามูวอร์เดน มีทรงไหมมีทรงแล้วนะ มีทรงนะเนี่ยทำไปเล่นไป มีทรงนะ อารีเลย อามู อามูมาจนได้นะ
Spirit, reveal our way.
วิ จริงๆแม่งหน้าแทนตัวนี้มาก เอางี้ก่อนแล้วกันนะ หน้าแทนเคลลีนมาก โอ้เจอคอมเมต้า สู้ไม่ได้ว่ะ กับไอ้คอมเมต้าเนี่ย เอา แอส ถ้าไม่ได้แอสก็เอาดาบนะ ของจะได้เต็มสักที ผมว่าแอส เชดก็ยังไม่2ดาว ซินด้ามาครับ อุ้ยรีเป็นเชดพอดีเลยอุ้ยมาเป็นฟิเลียสด้วยสวย
I will not hold back.
ของเวทเดี๋ยวให้ซินด้านะ ของแท้ง โอ้ดูของออกมาดิ อาจจะใส่เจาะเกราะแทนนะทรงนี้ เรดบัฟไป ของออกมาไม่ค่อยดีเลย
I will not hold back.
Never a dull moment.
I herald the greatest blessing.
Travel awaits.
I herald the greatest blessing.
APHELIOS ขาด2ตัว APHELIOS 3ดาวก็ไม่รู้จะสู้ได้ไหมนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่า APHELIOS 3ดาวเราจะไหวหรือเปล่า อย่างนี้ดีกว่า แต่ดีนะแบบว่าแอดเรา2ดาวไว้ ขอของที่มันเหมาะกับแอสแล้วก็ APHELIOS หน่อย อันเนี้ยที่เราเลือกมาในเมื่อไหร่จะได้ ขาดอีก90แต้ม รอบหน้าก็ได้มั้ง Sniper Focus อะ รอบหน้าก็น่าจะได้
Your skin is
เจอคอมเมตาซอยยับ โอ้นิดเดียว อ่ะ Sniper Focus มาสักที ต้องให้อาเฟแหละ
Such potential!
อาเฟขาดตัวเดียวนะครับ
I herald the greatest blessing.
โห มีตัวขาดตัวเดียวอ่ะ
Such potential!
ตัวแท้ง3 ดาวก่อน เราใช้ดุ๊บเลยก็ได้นะ ผมว่าให้มันจบๆไป ถ้ารีรอบหน้าไม่เจออาเปใช้ดุ๊บเลย มันจบๆไป วันนี้เทส3ดาวแล้วนะ เราก็ยังรู้สึกว่า ไหวหรือเปล่า เฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ย ทำไปเล่นไป หาเฟก่อนมา เฟ3ดาว ไป3ดาวแบบพึบๆ1 2 3 4ตัว ไม่ไหวก็ไม่รู้ยังไงแล้วนะ นี่คือสุดทางของ comp นี้แล้วนะ comp รีโล เลเวล7รีโลอาเฟ ไม่ไหวก็คือ ไม่ไหวคืออะไร บอกผมหน่อยไม่ไหวคือ เกมกาก นะไม่ไหวก็คือเกมกาก ใช่ขนาดนี้แล้วคือเกมจบ จริง ไม่จบได้ไงอ่ะนี่ไงวอร์เดน นี่ไง ตัวโหด วอร์เดนอ่ะ เนี่ยลงแทนซินด้าเลยเนี่ย ลงแทนซินด้าไปก่อน เพราะว่าซินด้าน่าจะไม่ impact ขนาดนั้นเพราะว่าของไม่มีนะจริงๆแล้วผมอยากทำซินด้าเป็น damage เวทแต่ของเวทเราไม่ได้เลย นะ มันก็เลย
Spirit, reveal our way.
แย่หน่อยนะครับผมว่าอาจจะต้องเอา อาจต้องอย่างนี้นะ จนกว่าจะมีของให้ซินด้าเราค่อยเปลี่ยนเป็นซินด้าก็ได้หรือถ้าเซต2ดาวก็ ให้เซตยาวเลยหรือไม่ก็ค่อยตอนขึ้นเลเวล8เขาลงซินด้าอะไรเงี้ยอยากให้ซินด้าเป็น damage เวทแต่ของเวทก็ไม่ออก ดูของอาเฟก่อนดิของอาเฟอย่างโกงอะ ถ้าไม่ชนะก็ไม่รู้จะยังไงแล้วอะ นี่ไง เรายังโซนอันตรายนะเลือด17อันตรายจัด เมมอสไม่อยากหยิบเลยอะอยากเก็บตังค์ขึ้นเลเวลมากกว่า คือไม่อยากหยิบเลย24 บาทจริงๆไปได้เลยนะ เราขึ้นรอบหน้าอะไรกันเราไม่ตายหรอกเลือด17อ่ะคิดว่าไม่ตายอะ ถึงแพ้ก็ไม่ตายนะส่วนตัวผมว่าที่หนึ่งใสๆจริงที่หนึ่งใสๆครับ บอกเลย โห comp สตอรี่วิเวอร์2คนนี่แหละคือ comp สตอรี่วิเวอร์มันจะมาจบ top 4ตลอดอ่ะ คือแม่งต่อให้มึงเล่นกากแค่ไหนก็ตามอ่ะมึงเล่น comp สตอรี่วิเวอร์คือมึง top 4แน่นอนอ่ะการันตี top 4แน่นอนอ่ะ comp ที่เวอร์จัดอ่ะ นี่ไงเจอไปดิ โหดปะล่ะ
No fate is written
อาเฟผมอะ
except.
มาขึ้นเลเวลเลย ขอของเวทนะ ขอของเวทขอของเวท ผมเหลืออันนี้ไว้ทำไมวะเนี่ย ผมเหลือไว้ทำไมวะ เศษ item
No fate is written except by us.
ขอของเวทขอของเวท อาเฟ3ดาวแล้วมาทำไม ฮะ ไหนว่าของเวทกู กุนซูเหรอ กุนซูให้แอดดีกว่าไหมถ้างั้นน่ะ สตาติกชิป ของเวทไม่มีว่ะก็ต้องกุนซูแหละ อ่ะ ตีไว ตีไว3เท่า เชี่ยเนี่ยแหละคือคอม meta ของจริง Story Weaver คือถ้าเราชนะได้นี่โคตรเก่งอ่ะคือผมจะมองว่า comp นี้เก่งเลย ถ้าชนะได้ เฮ้ยหรือมันจะเก่งจริงๆวะ comp นี้ เฮ้ย เฮ้ย มันชนะ Story Weaver ว่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ อุ้ยงั้นผมขึ้นเลเวล9แล้วหาวอร์เดนอีกตัวมาลงได้นะ วอร์เดนเบฮิมอสอะไรก็ได้อะ มีรอเงินเลยรอเงินเลย เชี่ย หรือว่ามันจะเก่งจริงวะ เชี่ยอูเดีย2ดาวแล้วนะครับ เอาว่ะเฮ้ย เขาไม่3ดาวนะ บาทเขาไม่3ดาวนะ ผมว่ามันก็ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ปะแต่อันเนี้ยน่ากลัวเนี่ยอูเดียเนี่ยน่ากลัว เดีย2ดาวเนี่ย น่ากลัวจัด เชี่ยวเดียไม่ยอมตาย หุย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  หุยผมว่าซินด้าถ้ามีของเวทเป็น damage ช่วยได้ดีมากอะเป็น damage เวทด้วยอะ เอาว่ะ มีแววนะทำเล่นไป64 บาท68 บาทอะขึ้นเลเวลอะ แม่งเอ้ย <laughs> ผมจะใส่อันนี้ให้ซินด้าเหรอ <laughs> มันจะบ้าเหรอคือของพิเศษอย่างเงี้ย แล้วเราไม่น่าจะมีของเศษแล้วด้วยอะใส่ไป ไอ้เหี้ยซินด้า redemption ซินด้า support เหรอ ซินด้า redemption <laughs> ซินด้าไม่มีของเวทอะ ของมาอยู่ที่แอดกับอาเฟหมดแล้ว เนี่ยบาทเขาไม่3ดาวผมว่าชนะได้เว้ย คือถ้าจะให้เก่งมันต้อง3ดาวอ่ะบาทอ่ะจริงๆมันก็เก่งตั้งแต่1ดาวเลยนะแต่ว่าถ้าจะเอาสุดอ่ะ คือเนี้ยเขารีไม่เจอขาดตัวหนึ่งนะ ไทม์เคนเขาก็ขาดตัวหนึ่งไอ้เหี้ยขาดอย่างแล้วตัว แต่เขายังไม่ตายนะเขายังมีโอกาสรีได้อีกนะครับ เขายังไม่ตายนะ ยังมีโอกาสรีได้อีกอยู่ อุ้ยเบฮิมอส ผมจะได้ของเวทให้ซินด้านะ ซึ่งมันไม่มีเลยครับ แม่งแบบ โอ้ โอเคได้ตัวดี นะครับไป ตัวดีตัวดี แล้วไป เหลือ2คนแล้วชนะได้คือที่1ครับ อ่ะ
Stick to the plan.
Wouldn't wish my fate on anybody.
ชนะได้คือที่1เอาว่า ต่อให้บาท3ดาวก็เอาไม่ไหวนะครับ
Barriers exist to be
เฮียสองนี้มันเก่งจริงว่ะ เอาไปตอนแรกผมบอกเลยผมไม่คาดหวังเลยนะว่ามันจะจบ1ได้อะ เพราะว่าแต่ละคอมแม่ง meta ทั้งนั้นเลยอะที่เราเจออะซอรี่เวอร์บาทอะไรเงี้ยแต่พอเล่นจริงๆแล้วแม่งเก่งว่ะ
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on.